ความลำบากของประชาชนนั้นเป็นที่รู้กันว่าหนึ่งในเหตุผลนั้นคือมีการสั่งให้ปิดกิจการปิดห้างสรรพสินค้าหรือปิดธุรกิจต่างๆด้วยเหตุผลด้านสุขภาพนะครับการปิดเมืองการปิดกิจการต่างๆด้วยเหตุผลด้านสุขภาพไม่มีใครวิพากษ์วิจารณ์ประชาชนไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์อะไรแต่ที่เขาวิจารณ์กันคือเมื่อปิดแล้วนั้นรัฐบาลไม่ดูแลประชาชนไม่โอบอุ้มประชาชนผลักภาระในการสู้ศึกไวรัสให้ประชาชนเผชิญกับการตกงานเผชิญกับความไม่มีจะกินนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนหลายคนพูดแบบนี้ว่าถ้าเกิดรัฐบาลไม่เยียวยาประชาชนไม่มีปัญญาดูแลประชาชนปล่อยให้ประชาชนต้องไปขอข้าวขอน้ำกินตามสถานที่ต่างๆราวกับเป็นคนจรจัดเป็นคนเล่ร่อนนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือให้ประชาชนได้กลับไปทำงานหรือทำสิ่งที่เรียกว่าการผ่อนคลายการล็อกดาวน์นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ผมพูดมาหลายครั้งแล้วนะครับว่ามันมีแนวคิด2แบบปะทะกันเผชิญหน้ากันในหมู่ผู้มีอำนาจนะครับแนวคิดฝั่งหนึ่งของกลุ่มหมอที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะหมอที่เข้าใจความรู้เรื่องระบาดวิทยาเป็นอย่างดีนั้นเหมือนกับจะเข้าใจว่าการปิดเมืองที่ไม่คำนึงถึงผลกระทบกับประชาชนนั้นสร้างปัญหานะครับแล้วก็อาจจะทำให้มาตรการในการป้องกันการระบาดของไวรัสทั้งหมดล้มเหลวขณะที่อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นฝั่งที่มีอำนาจรัฐในเวลานี้นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์และสบครวมทั้งหมอที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์นะครับในสบคทั้งหมดนั้นคิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าการปิดเมืองจะต้องทำให้เข้มข้นต่อไปจนกว่าจะถึงจุดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อไวรัสเลยเพราะฉะนั้นเป็นมุมมองที่แตกต่างกัน2แบบแบบที่1ของกระทรวงสาธารณสุขภายใต้รัฐมนตรีที่ชื่อว่าคุณอนุทินนะครับกรมควบคุมโรคหรือผู้ที่มีความรู้ด้านระบาดวิทยานั้นเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีการผ่อนคลายการปิดเมืองนะครับเห็นว่าจะต้องผ่อนปลนจะต้องยุติจะต้องผ่อนหนักเป็นเบาในมาตรการต่างๆซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเพราะว่าตัวเลขการระบาดของผู้ติดเชื้อนั้นเห็นได้ชัดแล้วว่ามันลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ว่าฝั่งพลเอกประยุทธ์ฝั่งหมอซึ่งมีอิทธิพลเหนือสบคซึ่งใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์นั้นยืนยันว่ายังไงก็จะต้องปิดเมืองต่อไปนะครับมีการเสนอเอกสารที่พูดกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นเอกสารที่ชื่อว่าวิกฤตโควิด -19 ในประเทศไทยการเปลี่ยนผ่านจากมาตรการกึ่งล็อกดาวน์เข้าสู่มาตรการสร้างเสถียรภาพนะครับคนที่พูดเรื่องนี้ผมฟังคือคุณหมอสุภกรนะครับเป็นผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเพื่อสังคมนะครับพูดว่าข้อเสนอนี้ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดในการทำเรื่องไวรัสในประเทศไทยเพราะว่าคนที่ทำเรื่องนี้มีทั้งหมอสายคลินิกหมอสายระบาดวิทยานะครับหมอสายคลินิกอย่างเช่นคุณหมอยงนะครับหมอสายระบาดอย่างเช่นคุณหมอธนรัตน์ผลิตพัฒน์นะครับจาก กรมควบคุมโรคเอกสารชิ้นนี้เสนออะไรเอกสารชิ้นนี้เสนอมาตรการว่าเราจำเป็นจะต้องมีการผ่อนคลายการปิดประเทศเรียกว่าการผ่อนคลายกึ่งล็อกดาวน์สร้างประเทศสู่เสถียรภาพนะครับเพิ่มความเข้มข้นนะครับในมาตรการทางสาธารณสุขและการแพทย์แต่ให้ประชาชนทำมาหากินได้เพิ่มความเข้มข้นยังไงมีการแยกพื้นที่พื้นที่ไหนเสี่ยงนั้นก็จะต้องมีการควบคุมมีการเฝ้าระวังแต่ถ้าพื้นที่ไหนไม่มีความเสี่ยงจำเป็นจะต้องให้ประชาชนมีโอกาสทำมาหากินมาตรการที่2คือทุกพื้นที่ต้องมีการรักษาความสะอาดต้องมีระยะห่างต้องงดการชุมนุมนะครับอันที่3คือสำคัญนะครับเปิดให้ธุรกิจเริ่มเดินหน้า โดยมีการประเมินความเสี่ยงธุรกิจไหนมีความเสี่ยงสูงก็จำเป็นจะต้องมีการถูกควบคุมมากขึ้นนะครับแต่ธุรกิจที่มีความเสี่ยงต่ำก็ควรจะได้รับโอกาสให้ออกมาทำมาหากินได้แล้วนะครับข้อที่ 5 คือมีระบบเฝ้าระวังตรวจจับและคาดการณ์ความรวดเร็วของการแพร่ระบาดของไวรัสในระดับประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นมาตรการที่เข้าใจความสำคัญของการระบาดของไวรัสและขณะเดียวกันเขาเข้าใจความทุกข์ของประชาชนที่ไม่มีจะกินด้วยวิธีการที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์และศบคใช้ในการสู้ศึกไวรัสโดยทำให้ประชาชนตกงานและไม่สามารถเยียวยาประชาชนนะครับมีรายงานว่าคุณอนุทินหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นได้เสนอแนวคิดนี้อย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่าศบค ควรจะมีการผ่อนปรนสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แปลว่าสาธารณสุขกรมควบคุมโรคซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีองค์ความรู้ดีที่สุดในประเทศไทยในเรื่องแบบนี้นั้นเห็นแตกต่างกับศบคซึ่งเป็นฝ่ายที่มีอำนาจทางการเมืองและแน่นอนว่าไม่ใช่เป็นฝ่ายซึ่งมีความรู้ความชำนาญที่สุดในการสกัดการระบาดของไวรัสต่อให้จะเป็นหมอเหมือนกันก็ตามแต่หมอชำนาญไม่เหมือนกันนะครับหมอบางคนชำนาญเรื่องคลินิกหมอบางคนชำนาญเรื่องโรคระบาดความชำนาญแตกต่างกันนะครับข้อเสนอของสาธารณสุขที่มีการรายงานมติชนบอกแบบนี้ว่าให้แบ่งสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยนะครับออกเป็น4ระดับระดับที่1คือระดับที่ไม่มีการติดเชื้อเลยนะครับหรือมีการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ซึ่งแปลว่าจังหวัดนั้นเนี่ยควบคุมได้ระดับที่2คือมีการติดเชื้อในพื้นที่ประปรายนะครับระดับที่3คือมีการติดเชื้อในพื้นที่ต่อเนื่องในวงจำกัดไล่ตามได้และระดับที่4คือมีการติดเชื้อในพื้นที่เป็นวงกว้างเช็คไม่ได้ว่ามาจากไหนจากใครนะครับแล้วในข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขที่เขามีการรายงานกันในมติชนเขาบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขชงให้มีการผ่อนคลายมาตรการเศรษฐกิจออกเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1คือกลุ่มที่ไม่พบการแพร่โรคในพื้นที่เลยนั้นให้ผ่อนคลายได้นะครับ32จังหวัดมีหลายจังหวัดตัวอย่างเช่นอุดรธานีพิษณุโลกกำแพงเพชรจันทบุรีระนองสกลนครอำนาจเจริญหลายจังหวัดนะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่พบผู้ป่วยไม่เกิน5รายต่อสัปดาห์และไล่เช็คได้ว่าโครงสร้างของการติดเชื้อมาจากไหนนะครับให้มีการผ่อนปลนโดยมีมาตรการกำกับคือจังหวัดอย่างเช่นฉะเชิงเทราปทุมธานีเชียงใหม่ขอนแก่นนครปฐมและกลุ่มที่3คือกลุ่มซึ่งพบผู้ป่วยเกิน5รายและยังจับเส้นทางของการระบาดไม่ได้มี7จังหวัดคือกรุงเทพชลบุรีนนทบุรีภูเก็ตสมุทรปราการปัตตานีและยะลาเพราะถือว่าเป็นข้อเสนอที่สร้างสรรค์ของกระทรวงสาธารณสุขและต้องชื่นชมคุณหมอทุกคนที่เข้าใจปัญหาสุขภาพและเข้าใจปัญหาเศรษฐกิจว่า2เรื่องนี้ต้องไปด้วยกันนะครับแต่น่าเสียดายว่าในเวลานี้เหมือนกับรัฐบาลเหมือนกับพลเอกประยุทธ์และศบคยังคิดอีกแบบหนึ่งอยู่ยังคิดว่าการแก้ปัญหาไวรัสโดยการทำให้ประชาชนตกงานและเยียวยาอย่างล่าช้านั้นเป็นเส้นทางที่จำเป็นทั้งที่จริงๆแล้วนั้นมันไม่จำเป็นนะครับข้อเสนอของหมอกลุ่มนี้กลุ่มที่เรียกว่าอรหันต์ของวงการแพทย์เป็นสิ่งที่รัฐบาลและศบคควรจะฟังเพื่อผ่อนคลายความเดือดร้อนของประชาชนและแก้ปัญหาไวรัสควบคู่กันไปเดี๋ยวมาคุยกันต่อช่วงหน้าถึงปัญหาราคาไฟแพงครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น